ครับ สวัสดีครับ นี่เป๋นก๋านเผาไม้สดนะครับ ใจ๊เวลาเมินขนาดครับ วันนี้ครับ ครั้งนี้นะครับ เริ่มจุดตั้งแต่ 8 โมงเจ๊านะครับ หรือว่า 8 โมงหรือว่า 9 โมงเนี่ย ต๋อนนี้เวลา 4 โมงนะครับ ยังค้างแหมเต๋านึ่งนะครับ นี่ต้องเลี้ยงไฟไว้เรื่อยๆ นะครับ สองเต๋านี้ดับไปแล้วครับ ดับหมดประมาณ 10 นาทีก่อนหน้านี้นะครับ เหนื่อยทั้งวันครับวันนี้ ก็คิดว่าใจ๊เวลารวมแล้ว 8 ชั่วโมงนะครับเนาะ ทั้งวันเลยครับ วันนี้เหนื่อยมากๆ ครับ วู้ สุดยอดครับวันนี้ แดดก็ร้อนวันนี้นะครับ ข้างเต๋าตี้สามครับ สองเต๋านี้ดับไปแล้วครับ เอาก๋านเหมือนกั๋นนะครับ นี่คือผลของก๋านเผาไม้สดนะครับ ทั้งๆ ตี้อบไว้นะครับ ทั้งๆ ตี้อบไว้ ครับ ก็นี่ก็ต้องรอไม้หื้อมันแห้งแหมหน่อยนะครับเนาะ ก็คงจะหยุดเผาไปสัก 2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าจะได้ไปตัดไม้นะครับเนาะ นี่คือไม้สดนะครับ ตี้เก็บเผากั๋นนะครับ ไม้รวมๆ ตี้ตัดมานี่ยังบ่เถิงเดือนเลยครับ รวมๆ กั๋น นี่นะครับ บางก๋องก็ 20 วัน บางก๋องอาทิตย์นึ่งครับ พอดีลูกค้าเปิ้นต้องก๋านนะครับเนาะ ก็เลยต้องทำหื้อเปิ้นนะครับ ลูกค้าขาประจ๋ำเปิ้นต้องก๋านใจ๊นะครับ บ่มีถ่านส่งหื้อเปิ้น ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ คนเผาถ่านทั้งหลาย เพราะว่าเป๋นฤดูห้ามเผานะครับเนาะ ตี้เผาได้ก็คือเตาถังนะครับ เผาได้ครับ แต่เตาหลุม เตาก่อหยังบ่ได้นะครับ ทางภาคเหนือนะครับ เปิ้นสั่งห้ามนะครับ นี่พอมา พอดีเตาถังควันมาเยอะนะครับเนาะ ก็เลยทำได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่าอี้ก่อนนะครับเน้อ ครับ สวัสดีครับผม